ปัญหาชายแดนไทยพม่าณปัจจุบันยังคงตรึงเครียดไม่ลดละ โดยเฉพาะความขัดแย้ง ระหว่างฝ่ายไทย กับกองกำลังว้าแดง ซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธ ที่มีอิทธิพลและฐานที่มั่น อยู่ในพื้นที่ใกล้ชายแดนทำให้สถานการณ์ในพื้นที่นี้ เต็มไปด้วยความระส่ำระสายและความไม่แน่นอน ฝ่ายไทยยังคงเฝ้าระวัง และเตรียมพร้อมในทุกมิติ แต่สิ่งที่ยิ่งทำให้สถานการณ์ซับซ้อนยิ่งขึ้น คือท่าทีของประเทศพม่าเอง ซึ่งดูเหมือนจะเอาหูไปนา เอาตาไปไร่ ไม่แสดงความสนใจ ที่จะเข้ามาพูดคุย หรือเจรจาในช่วงเวลานี้ เพราะประเทศพม่าเองยังต้องเผชิญกับปัญหาความไม่สงบภายในที่ซับซ้อน ตั้งแต่การต่อสู้ระหว่างกองกำลังรัฐบาล กับกลุ่มชาติพันธุ์ การเมืองที่วุ่นวายหลังการรัฐประหาร และปัญหาความยากจนที่แพร่หลาย การจะเข้ามามีบทบาทในการไกล่เกลี่ยปัญหาชายแดน จึงอาจเป็นเรื่องที่ดูเหมือนจะเกินกำลังของพม่าในเวลานี้ บริเวณชายแดนไทยพม่า เต็มไปด้วยเรื่องราวที่ซับซ้อน และข้อพิพาทที่ยังไม่สิ้นสุด สองประเทศต่างอ้างสิทธิ์เหนือผืนดินแห่งนี้ แต่ในความเป็นจริง ไม่มีการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ดังกล่าวอย่างจริงจัง พื้นที่กลับกลายเป็นจุดอับที่รอวันปะทุ เช่นเดียวกับพื้นที่ที่ถูกกองกำลังว้าแดงเข้ายึดครอง กลุ่มว้าแดง ได้ตั้งถิ่นฐานอยู่นานนับ10 ปี กลายเป็นเรื่องท้าทายอธิปไตยของไทย ที่ไม่อาจนิ่งเฉย กลุ่มว้าแดง หรือที่รู้จักในฐานะกองกำลังติดอาวุธในประเทศพม่า ได้เข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการ ในพื้นที่พิพาทนานเกินทศวรรษ พื้นที่ดังกล่าว กลายเป็นดินแดนสีเทา ไม่มีธงชาติใดปักลงอย่างชัดเจน จนกระทั่งเสียงคำสั่งที่ดังขึ้น เมื่อทหารฝ่ายไทย ออกประกาศขีดเส้นตาย ให้กองกำลังว้าแดง ย้ายออกจากพื้นที่รุกล้ำ เข้ามาในประเทศไทยภายใน 30 วัน เส้นตายนี้ ตรงกับวันที่ 18 ธันวาคม ซึ่งอาจกลายเป็นวันชี้ชะตาของกองกำลังว้าแดง หากกองกำลังว้าปฏิเสธคำสั่งของฝ่ายไทย สถานการณ์อาจนำไปสู่ความรุนแรง ที่ไม่สามารถคาดเดาได้ การตัดสินใจของทั้งสองฝ่าย ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า คือหัวใจสำคัญ จะเป็นการเจรจาหรือการปะทะ ทุกก้าวย่างบนพื้นที่นี้ ล้วนมีเดิมพันที่สูงลิ่ว ขณะที่นายภูมิธรรม รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์บริเวณชายแดนไทย ในอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่เกิดความตึงเครียด หลังกองทัพไทย เจรจาให้กองกำลังว้าแดง ถอนกำลังออกจากพื้นที่ว่า ปัญหาดังกล่าว เกิดขึ้นมานานแล้ว เส้นแดนตรงจุดนั้นยังไม่มีความชัดเจน แต่ไม่น่ามีประเด็นอะไรที่จะมีปัญหา จากการให้สัมภาษณ์ของฝ่ายการเมือง มันแสดงให้เห็นว่าการทำงานระหว่างกองทัพกับรัฐบาลในปัจจุบัน ดูไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควร ขณะที่ฝ่ายกองทัพไทย ได้ขีดเส้นตายให้กองกำลังว้าแดง ถอดทหารออกไปแล้ว แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยังให้สัมภาษณ์ประมาณว่า เส้นแดนตรงจุดปัญหาดังกล่าว ยังไม่มีความชัดเจน แต่เมื่อนักข่าวถามว่า ทางกลุ่มว้าแดงยืนยัน เป็นพื้นที่ของเขาจะไม่ยอมออกไป และพร้อมตอบโต้กลับ นายภูมิธรรมกล่าวว่า ไม่ใช่ตอนนี้ ฝ่ายไทยไม่ได้ใช้แค่เรื่องทางการทหารอย่างเดียว สามารถใช้กระบวนการทางการเจรจา แต่อย่างไรก็ตาม การให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มันสวนทางกับกระแสข่าวความตรึงเครียดในพื้นที่ชายแดน แหล่งข่าวของกองทัพสหรัฐว้า หรือว่าแดง เปิดเผยกับสื่อ RFA ว่า สิ่งที่ทางการไทยเรียกร้องนั้น เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ และไทยไม่ควรใช้การกดดันเช่นนี้ แต่ถ้าหากฝ่ายไทยรุกล้ำเข้าไปในเขตว้า ทางว้าก็จะมีวิธีการตอบโต้ ซึ่งหลายปีที่ผ่านมา ทางกองทัพไทยได้มีการเจรจากับว้าแดง เพื่อขอให้ถอนกำลังออกจากฐานดังกล่าว แต่ทางว้าแดงปฏิเสธ และยืนยันเสมอว่า หากทหารไทยบุกเข้าไปในฐานของว้า ทางว้าก็จะตอบโต้อย่างสาสม ทำให้เกิดปัญหาที่คาราคาซังต่อเนื่องมากกว่า 10 ปีนั่นเอง เมื่อเส้นตายใกล้เข้ามา แต่กองกำลังว้าแดงยังมีท่าทีเพิกเฉย ไม่ยอมถอนฐานปฏิบัติการออกไปจากพื้นที่ ฝ่ายไทยตั้งความหวังไว้กับการเจรจาและการถอนกำลังโดยสงบ แต่หากเสียงปืนดังขึ้น นั่นหมายถึงการเปิดฉากของสงคราม กองกำลังว้าแดง ไม่ได้แค่เพิกเฉย แต่ยังแสดงท่าทีแข็งกร้าว ต่อคำเตือนของฝ่ายไทย จนเกิดคำถามที่หนักอึ้งว่า ไทยพร้อมแล้วหรือยัง ที่จะเผชิญหน้ากับกองกำลัง ที่ขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาค กองกำลังว้าแดง ไม่ได้เป็นเพียงกลุ่มติดอาวุธธรรมดา พวกเขาถือครองอาวุธยุทโธปกรณ์ทันสมัย มีการฝึกที่เข้มแข็ง และการสนับสนุนจากมหาอำนาจอย่างจีน ซึ่งไม่เพียงมอบอาวุธให้ แต่ยังเสริมสร้างอิทธิพลในภูมิภาค ทำให้ว้าแดง กลายเป็นเสือที่มีกรงเล็บแหลมคม แม้แต่รัฐบาลทหารพม่า ยังต้องวางหมากอย่างรอบคอบเมื่อเผชิญหน้า แม้ฝ่ายไทยจะไม่ได้แสดงแสนยานุภาพทางทหาร อย่างเด่นชัดต่อว้าแดง ในช่วงที่ผ่านมา แต่เสียงกระซิบในหมู่คนในพื้นที่ระบุว่า ไทยพร้อมแล้ว ที่จะเผยเขี้ยวเล็บที่ซ่อนอยู่ ฝ่ายไทยมีแผนยุทธการที่รัดกุม อาวุธยุทโธปกรณ์ที่พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง และกำลังรบที่มีประสบการณ์ ในสมรภูมิยาวนาน หากว้าแดงเลือกที่จะละเมิดเส้นตายนี้ การเผชิญหน้าระหว่างสองฝ่ายจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของนักวิเคราะห์ความมั่นคง ผู้เชี่ยวชาญทางทหาร และอดีตนายพลทั้งหลาย เสียงส่วนใหญ่ ชี้ชัดไปในทิศทางเดียวกันว่า กองกำลังว้าแดง เป็นเพียงชนกลุ่มน้อย ที่แม้จะมีกำลังรบแข็งแกร่งในระดับภูมิภาค แต่เมื่อเทียบกับพลังของกองทัพไทย ว้าแดงเป็นเพียงเสือหลอกเด็ก ในสายตาของเหล่าขุนศึก กองกำลังว้าแดง มีจำนวนกำลังพลประมาณ 20,000 ถึง 30,000 นาย พร้อมด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ดูน่าเกรงขาม ตั้งแต่ปืนใหญ่ รถหุ้มเกราะ เฮลิคอปเตอร์ ไปจนถึงหน่วยพลซุ่มยิง และหน่วยรบพิเศษ แต่พลังเหล่านี้อาจเป็นเพียงเงา ที่ถูกขยายใหญ่ ด้วยคำขู่และภาพลักษณ์ กองทัพไทยไม่ได้มีเพียงแค่กำลังพลที่เหนือกว่าเท่านั้น แต่ยังมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยและหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ประสิทธิภาพสูง ที่สามารถยิงได้ไกลและแม่นยำ เครื่องบินรบ F-16 ที่สามารถทิ้งระเบิดถล่มเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ หน่วยรบพิเศษป่าหวาย และหน่วยทำลายใต้น้ำจู่โจมของกองทัพเรือ ซึ่งขึ้นชื่อในความแข็งแกร่ง และความสามารถเฉพาะทาง ทหารไทยไม่เพียงแต่มีพลังทำลายที่สูงกว่า แต่ยังมีกลยุทธ์และประสบการณ์ ที่ทำให้การต่อสู้ครั้งนี้หากเกิดขึ้น อาจเป็นเพียงการสาธิตศักยภาพ มากกว่าการรบจริง นักวิเคราะห์หลายคนเห็นตรงกันว่า หากมีการปะทะเกิดขึ้นจริง ฐานปฏิบัติการของว้าแดง จะถูกถล่มด้วยปืนใหญ่เพียงไม่กี่ชุด และการโจมตีทางอากาศ จากเครื่องบินรบเพียงไม่กี่ลูกระเบิด จะทำให้กองกำลัง ที่เคยถูกมองว่ายิ่งใหญ่ต้องพังพินาศในพริบตา ในเวทีระหว่างประเทศ ความขัดแย้งชายแดน เป็นดั่งเชื้อไฟที่พร้อมจะปะทุทุกเมื่อ แต่สำหรับฝ่ายไทย ความอดทนและการเจรจา คือคมดาบที่ทรงพลังยิ่งกว่ากระสุนปืน แม้จะมีกระแสความตึงเครียดในปัญหาชายแดน แต่ฝ่ายไทยยังคงยึดมั่นในวิถีแห่งสันติภาพ ตัวอย่างเช่นเหตุการณ์ในปี 2565 เมื่อเครื่องบินรบของพม่าฝ่าฝืนพรมแดน บินรุกล้ำน่านฟ้าไทย ที่อำเภอพบพระ จังหวัดตาก สร้างความตื่นตระหนกให้กับชาวบ้านในพื้นที่ ขณะนั้นกองทัพไทยเลือกที่จะใช้ความอดกลั้น ไม่ส่งเครื่องบินรบขึ้นสกัด แม้จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ของความมั่นคง ท่ามกลางเสียงแตกตื่นของประชาชน กองทัพพม่าอธิบายผ่านทูตทหารไทยในนครย่างกุ้งว่า เป็นความจำเป็นที่ต้องตีเลี้ยวเข้ามาเพียงเล็กน้อย พร้อมส่งคำขอโทษมาอย่างเป็นทางการ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น กล่าวในภายหลังว่า บางเรื่องที่ดูเหมือนใหญ่โต ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำให้มันใหญ่ขึ้นอีกหรือไม่ ประโยคนี้สะท้อนถึงปรัชญาแห่งการยับยั้งความขัดแย้ง เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสองประเทศ เหตุการณ์ดังกล่าว แสดงให้เห็นถึงแนวทางของไทย ที่เน้นใช้การเจรจา แทนการเผชิญหน้าทางทหาร แนวทางนี้ไม่เพียงแต่ช่วยคลี่คลายความตึงเครียด แต่ยังคงไว้ซึ่งความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาว แต่เหตุการณ์เมื่อค่ำคืนวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ที่เกาะพะยามจังหวัดระนอง กลายเป็นจุดศูนย์กลางของเหตุการณ์ระทึกขวัญ เมื่อเรือรบของพม่า เปิดฉากใช้อาวุธหนัก ยิงเข้าใส่กลุ่มเรือประมงของไทย เหตุการณ์นี้ไม่ได้หยุดเพียงเสียงกระสุน มันสร้างบาดแผลลึกทั้งทางกายและใจ มีผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิต และชาวไทย 4 คนที่ถูกจับกุม เหตุการณ์สะท้อนความโหดเหี้ยมของมาตรการฝ่ายพม่า ที่เพียงการรุกล้ำน่านน้ำเล็กน้อย กลับตอบโต้ด้วยความรุนแรงที่ไร้ปราณี ในขณะเดียวกัน ภาพความแตกต่างก็ชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อย้อนมองกรณีเครื่องบินรบพม่า ที่รุกล้ำเข้ามาในน่านฟ้าไทยก่อนหน้านี้ ฝ่ายไทยกลับเลือกที่จะตอบโต้ ด้วยคำพูดและความอดทน การที่ฝ่ายไทยเลือกเส้นทางประนีประนอมอยู่เสมอ สร้างความสงสัยว่า แนวทางนี้ช่วยป้องกันความขัดแย้ง หรือกลับเปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้าม มองว่าเราขาดความเด็ดขาด เมื่อเครื่องบินพม่ารุกล้ำน่านฟ้า ฝ่ายไทยยอมรับคำขอโทษ แต่เมื่อเรือประมงไทยถูกยิงจนมีคนเสียชีวิต ฝ่ายพม่ากลับอ้างว่า การกระทำของตนถูกต้องและเหมาะสม สองมาตรฐานแห่งความเป็นเพื่อนบ้าน สร้างความเจ็บปวดที่ยากจะลืม เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่เพียงแต่สะเทือนใจ แต่ยังเป็นบทพิสูจน์สำคัญสำหรับฝ่ายไทยว่าจะสามารถก้าวผ่านภาพลักษณ์ของความประนีประนอมที่อ่อนแอได้หรือไม่ อธิปไตยไม่ได้มาจากแค่คำพูด แต่มาจากการกระทำที่แสดงถึงศักดิ์ศรี ชนกลุ่มน้อยอย่างกองกำลังว้าแดง และแม้แต่เพื่อนบ้านอย่างพม่า ดูเหมือนจะมองฝ่ายไทยว่า ไร้ศักยภาพทางทหารที่น่าเกรงขาม ยิ่งเราเงียบ เขาก็ยิ่งเหิมเกริม ข้อพิพาทระหว่างฝ่ายไทย และกองกำลังว้าแดง อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เราจะยังเลือกเส้นทางเดิม ที่พึ่งพาโต๊ะเจรจา หรือจะยืนหยัดด้วยกำลังที่เด็ดขาด เพื่อย้ำเตือนถึงอธิปไตยของชาติ บางครั้งสันติภาพก็ต้องมีเขี้ยวเล็บ และเขี้ยวเล็บนั้นต้องพร้อมใช้เมื่อถึงเวลา สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน ไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์ชายแดนทั่วไป แต่มันสะท้อนถึงคำถามที่ใหญ่กว่า เราพร้อมที่จะรักษาอธิปไตยของเรา ด้วยความเด็ดขาดหรือไม่ คำตอบสำหรับคำถามนี้กำลังจะเผยออกมาในไม่ช้า ล่าสุด ว้าแดง ได้ออกหนังสือแถลงการณ์จำนวน 3 ฉบับ ออกเผยแพร่เป็นภาษาไทย ภาษาจีน และภาษาพม่า ยันไม่มีความตึงเครียด ไม่มีการเผชิญหน้า ระหว่างไทยกับว้าแดง วอนชาวเน็ตอย่าเชื่อข่าวลือ และนำไปเผยแพร่ แต่อย่างไรก็ตาม ในหนังสือแถลงการณ์ดังกล่าว ไม่ได้ระบุว่ากองกำลังว้าแดง จะยอมถอนฐานปฏิบัติการออกจากพื้นที่หรือไม่ ผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องปุ๊ระเบิดขวดด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ